จะบอกว่าตอนนั้นหน้าฉันเหมือนจิ้งจกเลยอะจริงรู้สึกว่าตัวเองหน้าเหมือนจิ้งจกมากวัยรุ่นอะเขาเต้นอย่างนี้กันเหรอวะอย่างเงี้ยพี่กอล์ฟไปค่ะตบมือให้กูอีก
อืม
<laughs> ตบมือกันหลอมแหลมมาก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเรื่องมันมีอยู่ว่าวันก่อนอะพอเล่นเน็ตพอ search อะไรไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็เหมือนคนบอกว่าย้อนดูผลงานเก่าๆของโฟร์มดเราก็แบบอุ๊หลายคนอะอาจจะรู้จักเราในแบบเวอร์ชั่นแบบปัจจุบันเราย้อนไปอดีตกันบ้างดีกว่าก่อนที่จะมาเป็นนักร้องไม่พูดถึงงานโฆษณานะคะวันนี้จะพูดถึงผลงานมิวสิกวิดีโอล้วนๆเลยก็คือตั้งแต่ก่อนมาเป็นโฟร์มดเนี่ยโฟร์เคยถ่าย MV ของใครมาบ้างวันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังเนาะเพราะว่าเผื่อว่าแบบเป็นเด็ก gen ใหม่ๆเพิ่งแบบรู้จักเราอะไรเงี้ยแล้วก็มาแนะนำตัวทำความรู้จักกันมากขึ้นแต่ถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนคลับเราเนี่ยตามกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยบางคนก็ยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเพลงนี้ฉันเล่นมิวสิกวิดีโอด้วยเหรอใช่ไหมควีน
ฉันยังไม่รู้เลยฉันยังไม่รู้เลย
อันนี้คือ FC number one นะมาจะเล่าให้ฟังอย่างนี้โฟของไม่เรียงตามลำดับว่าเริ่มเล่นอะไรเพราะว่าจำไม่ได้จริงๆแต่จะบอกว่า MV ที่โฟเคยเล่นมาเนี่ยถ้าเกิดดังที่สุดแล้วคนจำได้ที่สุดก็คือ MV เพื่อนสนิทของ Endorphin นะคะอันนั้นก็คือโฟอายุประมาณ17หรือ18ได้ไหมไม่ได้สิ16ได้ไหม
15ประมาณ15ไหม
15 ม.3 เองนะ
16
16อ่ะก็เป็นมิวสิกวิดีโอที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักโฟก็แบบไปดูภาพ MV กันนิดนึงแล้วก็ว่าความน่ารักสดใสเราประมาณไหน
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันคือแสนไกล
ประมาณนั้นแหละก็เป็นแบบแอบเป็นผู้หญิงทอมมีเพื่อนสนิทเป็นผู้ชายใครที่เคยดู MV นี้แล้วชอบพิมพ์มาบอกหน่อยว่ารู้จักโฟจาก MV นี้แหละแล้วก็ชอบฉันจาก MV นี้ก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะอันนั้นก็คือฝั่งของแกมมี่นะก่อนที่เราจะได้มาทำงานใน RS นะคะแล้วก็มีเพลงของวงไอน้ำอีกเพลงหนึ่งที่ดังมากๆเหมือนกันที่ทำให้คนรู้จักโฟอีกครั้งหนึ่งนะคะชื่อเพลงอะไร
รักคนมีเจ้าของ
รักคนมีเจ้าของ
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองอยู่ทุกวัน
นี่ฉันไม่อยากจะบอกถ้าเต้นนะฉันคิดเองนะเธออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยประเด็นคืออะไรรู้ป่ะโฟเดี๋ยวพี่เปิดเพลงมาแล้วโฟเต้นเลยมึงแล้ว skill การเต้นกูอะคือศูนย์แล้วกูก็เต้นยังไงดีวะแต่ยกนิ้วโป้งเนี่ยยังไม่ได้คิดว่าจะยกนิ้วโป้งแล้วตอนแรกก็คือเต้นแค่นี้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะทีมงานบอกว่าลองมาอย่างนี้สิใจกูก็คือคิดว่าแบบวัยรุ่นน่ะเขาเต้นอย่างนี้กันเหรอวะอย่างเงี้ยแต่ก็คือทีมงานบอกว่าลองมีนิ้วโป้งขึ้นมาหน่อยก็กลายเป็นแบบเนี่ยลงรักคนมีเจ้าของอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วแบบฉันทำอะไรยึกๆๆเนี่ยฉันเต้นแค่นี้เพราะฉันเต้นไม่เป็นก็
นี่แหละเออ
MV นั้นก็ทำให้ทุกคนรู้จักโฟนะคะแล้วก็อาจจะแบบไม่รู้ว่าจริงๆเลย MV เนี้ยมันดังมากๆจนทำให้มีภาคต่อของ MV นี้นะคะเพลงฉันเลยโอเค รักคนมีเจ้าของเนี่ยตอนแรกก็คือกับพระเอกใช่ปะก็คือยังไม่ได้เป็นแฟนกันพอมาอีก MV นึงฉันเลยโอเคคือได้เป็นแฟนกับพระเอก MV แล้วเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่เคยดูไม่เคยรู้จักนะคะเดี๋ยวเราเปิดแบบ ขึ้นมาให้ดูสักนิดนึงละกัน
เป็นคนไหนก็คงไม่ยอมเห็นว่าเป็ เธอ
ก็เป็นประมาณนั้นนะคะก็คือเป็นภาคต่ออะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มีแบบผลงานที่เราทำแต่อาจจะแบบคนไม่รู้จักเลยก็มีนะของวงฮัมชื่อเพลงเพราะมีเธอ
เพราะฉันมีเธออยู่ได้รู้ทุกคราวที่ไว้วัน
งงไหมงงเป็นไก่ตาแตกเลยไหมคือฉันน่ะพยายามไปหา search ดู MV ไว้มึงมันไม่มีอ่ะมันหาไม่ได้อะเขาน่าจะไม่ได้อัพโหลดเพราะว่าสมัยนั้นอ่ะ YouTube คงแบบยังไม่ได้มียังไม่ได้บูมอะไรเงี้ยแต่ว่าคือฉันไม่ได้เป็นนางเอก MV นะมันจะมีทั้งหมดประมาณผู้หญิง3คนผู้ชาย3คนอะไรประมาณเนี้ยเสียดายหาภาพมาให้ดูไม่ได้อะแต่ว่าเพลงอ่ะมันเป็นประมาณนี้เผื่อใครแบบอ๋อเคยดูโฟหรออะไรแบบนี้ก็คือฉันเองแล้วนะหนึ่งแล้วก็มีเพลงอะไรนะควีน
สวยเนสซอรี่ซาว
รู้จักวง Nestle Sound ไหมไม่รู้จักใช่ไหมแต่สมัยนั้นอะมีช่วงนึงเขาบูมมากๆนะดังมากๆเหมือนกันเดี๋ยวไปดูภาพ MV นะคะตอนนั้นคือเราสวยจริงเหมือนเพลงเปล่า อ่ะโอเคก็เป็นเพลงอารมณ์ประมาณว่าแบบฉันน่ะเป็นคนสวยอยู่แล้วไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรจะบอกว่าตอนนั้นที่ไปถ่ายมิวสิกวิดีโอรู้สึกเพลงนี้จะเป็นเพลงแบบแรกๆเหมือนกันนะรู้สึกว่าตอนนั้นหน้าฉันเหมือนจิ้งจกด้วยอะจริงๆรู้สึกว่าตัวเองหน้าเหมือนจิ้งจกมากแบบเล็กๆขาวๆแล้วเหมือนดัดฟันหรือเลยไม่รู้อะแต่ว่าพี่ๆพุ่มกับเขาบอกสวยโอเคค่ะอันนั้นคือผลงานเนาะก่อนที่จะเป็นโฟร์มดพอเราเป็นโฟร์มดแล้วอะเชื่อป้าความแบบคนจะดึงตัวไปเล่น MV ก็คือยังมีอยู่เยอะมากเพราะว่าเป็นแบบเอ้ยอดีตนางเอก MV อะไรอย่างงี้ไงเริ่มจากพอมาเป็นโฟร์มดนะ MV มิวสิควิดีโอแรกที่เราได้เล่นก็คือของวงซีควินนะคะก็เพลง
ฉันดีไม่พอ
ฉันดีไม่พอใช่
ไอ้โนนก็ไม่ดีไอ้นี่ก็ไม่เอา ฉันเดาใจเธอไม่ไหว
ได้เป็นนางเอกมิวสิกเพราะว่าคิดว่ากูไปขอเขาไหมไม่น่า
ไม่ ก็ตอนนั้นมัน เอ้ย
คือตอนนั้นที่ได้เล่นก็คงเป็นเพราะแบบ
เอ้ย
คู่กันอะไรประมาณนี้ก็คือเลยได้เล่นนะคะแต่ว่าทางค่ายเขานั่นแหละเป็นคนเลือกว่าแบบให้โฟมาเล่นมิวสิกวิดีโอนี้อะไรเงี้ยตอนนั้นเราแบบไม่มีจึกจักเลยนะให้เล่นก็คือไปเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าพุ่มกับเราก็สนิทพี่กู่เวลาแบบเล่นอะไรหรือเขาให้ acting อะไรอย่างเงี้ยเราก็คือแบบโอเคต่อไปชูทางร้าย
ทางไลน์
ไหนว่าไม่คิดไม่คิดไม่คิดแล้วไม่ต้องเสีย
นี่ฉันสีดังไปใช่ไหมอะ
อันนี้คือได้เล่นเพราะว่าเคยเล่าไปแล้วแหละก็คือเหมือนประมาณว่าเราเป็นคู่จิ้นในค่ายกามิกาเซ่แล้วทางหัวหน้าค่ายก็แบบเฮ้ยโฟมมาเล่น MV น้องหน่อย เล่นเป็นแฟนน้องว่าอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบมาเล่นแล้วก็นั่นแหละก็มาแค่นั้นแหละมาแค่นั้นนะแต่ว่ารอนานอยู่นะฉันมาแค่ประมาณเนี่ยไม่ถึง30วิแต่ฉันอยู่ถ่ายทำอะประมาณ 4-5 ชั่วโมงอะไรในกองถ่ายอะเพราะว่าไปถึงปุ๊บยังไม่ถ่ายอะแต่งหน้าทำผมอะไรไปรออะเขาถ่ายฉากอื่นกันอยู่อะยังไม่ถ่ายรอก่อนอะถ่ายฉากอื่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไม่เหนื่อยนะแต่เหนื่อยเหมือนกัน
แต่เป็น MV ที่โฟไม่บ่นเลยนะ
มึงกูก็บ่น
หรอ
ใช่อันนั้นน่ะกูยังไม่ได้สนใจอะไรนางเลยแค่รู้สึกว่าเราเป็นแบบเพื่อนกันหรือสนิทกัน
แอลนิดนึงน่ะ
ไม่อะตอนคัดกูก็ไม่ได้ไปอยู่กับมันนะไม่อยู่
อยู่กับกูนี่แหละแต่หมายถึงว่าแซวแซว
ไม่เราก็รู้สึกว่า น่ารักดีแต่ว่า
เออ
ไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าตอนนั้นคือเด็กกะโหลกกะลา อ่ะโอเค ต่อไปคือเพลงเธอมีฉันฉันมีใครนะคะ ของดาเอ็นโดฟินอันเนี้ยดาเป็นคนติดต่อมาเองเลย ว่ามันครบรอบ 10 ปีของเขาใช่ปะ10 ปีหรืออะไรสักอย่างแล้วเขาบอกว่าอยากได้โฟกลับไปเล่นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเพลงเพื่อนสนิทอ่ะเขาชอบบอกนะว่าแบบคนคิดว่าโฟเป็นคนร้องเพลงนี้เข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่เราว่าไม่ใช่เราคิดว่าเพลงมันเพราะทุกอย่างมันดีมันก็เลยดังอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นองค์ประกอบส่วนประกอบเล็กๆแล้วดาก็โทรมาแบบอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเฮ้ยไปเล่นสิเราต้องเล่นแน่ๆส่วนตัวเราก็แบบถ้าเกิดไม่มีเพลง
ใช่
MV เพื่อนสนิทอะเราก็คงไม่ได้เป็นแบบที่สนใจอะไรอย่างเงี้ยพอเขาชวนปุ๊บเราก็ไปเล่นเลยแล้วตอนนั้นอะฉันจะบอกก่อนนะว่าฉันก็ถามเขาว่าเอ้ยเราพระเอก MV ล่ะเป็นคนเดิมหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาติดต่อไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็จะหาคนใหม่ตอนแรกก็ถามว่าเอ้ยใครเหรอมาเป็นชอนนะเป็นชอนก็โอเคเพราะว่าเราผู้จัดการเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างรู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็นัดกองตี 4หรือตี 5วะวันนั้นอะ
อืมมึงนัดกองตีแล้วไม่รู้แต่มึงนัดกูอะเที่ยงคืน <laughs> แล้วก็บอกว่าควีนมาเลยมาเลย
รู้แล้วเขานัดโฟร์ตี 5เว้ยเป็น MV ที่ถ่ายเช้ามากเขาต้องการแสงแรกที่ขึ้นมาเลย
เธอมีฉันแต่ว่าฉันมีใคร
ก็คือเป็น MV ที่เช้ามากแล้วแบบถ่ายไปก็ไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ไว้พอเริ่มแบบเย็นๆเริ่มท้อเริ่มต้องการหาเพื่อนต้องการกำลังใจกูโทรหาคนทุกคนเลยเว้ยไอหญิงไอควีนพี่ตาลก็โทรกูโทรหาทุกคนเลยเว้ยขนาดแม่กูยังโทรหาเลยกูโทรหาแม่แม่มาแต่ว่าแม่มาช่วงเย็นๆแล้วก็ช่วงค่ำๆก็กลับแล้วก็คือแบบพอแม่กลับปุ๊บก็แบบ
เออ
ใครดีอะโทรหาอีควีน เฮ้ยควีนอยู่ไหนวะมาหากูหน่อยสินี่ถ่ายไม่นานก็เสร็จแล้วชอนก็อยู่พี่เบิ้ลก็อยู่มาเถอะควีนก็แบบแล้วมีใครอีกไหมบอกว่ามีนางเอก
อืม
MV อีกมาเลยมันก็เลยมา
หลอกแล้วหนึ่ง
มึงถ่ายตี 5เสร็จตี 5อีกวันหนึ่งเลยใช่
ก็เสร็จปุ๊บอะก็คือเห็นพระอาทิตย์แล้วอะ
พระอาทิตย์ขึ้นใช่ ใช่คือเป็น MV ที่โหดมากแล้วเหมือนฉันน่ะไม่ค่อยได้พักเพราะว่าฉันเป็นเมนหลักของเรื่องนี้ฉันจะได้พักตรงเมื่อเขาย้ายซีนย้ายกล้องขนของไงฉันจะได้พักแบบนึงแต่หลักๆเลยฉันจะถ่ายกับทุกอันแล้วฉันก็เหนื่อยมากแต่ว่าพอมาดู MV อ่ะคุ้มเหนื่อยอ่ะ
ดี
เนาะเขาทำดีมากคือชอบมากภาพสวยทุกอย่างดีเพลงเพราะแบบ ตบมือแบบไม่มีเหตุผลเวลาจะ spoil ใครก็ตบมือไปเลยอ่ะอันนี้ก็จบไปของแบบเธอมีฉันฉันมีใครนะคะแล้วก็ล่าสุดดีกว่านะคะเพลงจำเก่งนะคะ
ก็พอไป เออ
ถ้าให้ฉันแข่งกับเธอเพื่อลืมเรื่องราวของเรา
พี่กอล์ฟฟักกิ้งก็คือโทรมาน้องโฟครับพี่อยากให้น้องโฟมาเล่นมิวสิกวิดีโอให้หน่อยครับเดี๋ยวน้องโฟลองฟังเพลงนะเอาจริงๆปะคือกูยังไม่ได้ฟังเพลงเลยเว้ยแต่ก็คือตอบตกลงไปเลยว่าเล่นค่ะซึ่งเล่นเป็นอะไรก็ไม่รู้เล่นกับใครก็ไม่รู้เพลงอะไรก็คือยังไม่ได้ฟังนะแต่เราอะมองว่าเขาแบบมาเชิญด้วยตัวเองอะคือเพลงอะไรก็แล้วแต่คือฉันต้องเล่นเพราะว่าถือว่าพี่กอล์ฟให้เกียรติโฟมากซึ่งฉันบอกเลยนะว่าพี่กอล์ฟโฟไปค่ะ ตบมือให้กูดิ
อืม
ตบมือกันเบามากหลบแหลมมากแล้วพอไปถึงปุ๊บอะเราก็บอกว่าพี่ก๊อฟมาแบบขอบคุณมากแบบน้องโฟพี่ขอบคุณมากเลยนะที่มาเล่นมิวสิกวิดีโอให้ด้วยเนี่ยเราก็แบบไม่เป็นไรแลกกับการได้เจอชูใจได้ไหม
ใช่
ตอนนั้นคือแบบ FC ชูใจมากเวอร์อะแล้วพอเจอชูใจอะแกฉันก็ไม่รู้จะคุยอะไรกับน้องเว้ยฉันก็เขินน้องเหมือนกันนะแล้วน้องอะก็คือไม่เอาฉันเหมือนกันเด้อ
น้องเดินหนีจ้ะ
น้องแบบมองเหมือนกูว่าป้านใครอะจะเข้ามากอดกูอะไรอย่างเงี้ย น้องก็ระแวงฉันหนึ่งเหมือนกัน MV เนี้ยก็ค่อนข้าง happy นะที่ได้ถ่ายแล้วก็เป็น MV ที่ถ่ายเร็วมาก
มาก
ฉันคิดว่านะปัจจุบันมีเทคโนโลยีหรือมีอะไรที่มันเร็วมากๆแล้วอะมันไม่เหมือนสมัยก่อนที่แบบใช้เวลาเกือบ24 ชั่วโมงเกือบทุก MV เลยแต่อันเนี้ยถ่ายเร็วมากเขานัดกองประมาณ9 โมง 10 โมงประมาณ 5 โมงเย็นก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็คือเร็วมากๆเลยเพราะว่าน่าจะเล่นคนเยอะด้วยละมั้ง
เปิดตั้งแต่แล้ว เล่นเหมือนมีคนเล่นด้วยอ่ะแต่ป่าเล่นกับกล้องใช่
ฉันเล่นกับกล้องตลอดเวลาฉันจับมือตากล้องฉันยิ้มให้ตากล้องเลยคิดว่าไงอะฉันแบบเต้นกับตากล้องอะ
อืม เมาด้วยเมา
ฉันแบบเขาบอกโฟ เหมือนอารมณ์เมาเราก็เลยบอกว่าเมาอะไรอะ เหมือนดูดแบบ เมายังไงคะแบบใส่เขียวคือยังไงก็ไม่ get เว้ยสุดท้ายเขาก็เลยบอกยิ้มหัวเราะแบบไม่มีเหตุผลไปแล้วกันหมุนหมุนอะไรก็หมุนไปกูทำอย่างนั้นนะทำอยู่หลายที่เหมือนกันนะก็จะผ่านอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่ดีในการถ่ายทำ MV นะคะสรุปทั้งมวลทั้งหมดทั้งมวลนะคะโฟเคยเล่นมิวสิกวิดีโอมาที่ไม่ใช่ของตัวเองนะที่ของคนอื่นนะคะทั้งหมดประมาณ9ตัวเฮ้ยอันนี้คือที่เราจำได้นะไม่รู้ว่าคนอื่นเคยเห็นตัวอื่นแล้วแบบโฟมึงจำผลงานตัวเองไม่ได้มึงพูดไม่หมดไม่รู้มีหรือเปล่านะแต่ว่าเท่าที่จำได้แล้วก็รวบรวมมาได้อะมันคือประมาณนี้ก็ใครชอบเพลงไหนนะคะก็มาเม้นต์กันได้แล้วก็พิมพ์พูดคุยให้กำลังใจโฟกันได้นะคะโอ๊ยเหนื่อยแล้วอะเหนื่อยไหมคนดูเหนื่อยไหมโอเคไม่มีอะไรคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะคะใครอยากให้โฟทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรลองพิมพ์บอกไว้ได้นะคะเดี๋ยวจะพิจารณาดูว่าเกินความสามารถหรือเปล่าถ้าเกิดไม่เกินความสามารถไม่ต้องห่วงถ้าเกิดมันเข้าตาฉันทำแน่ๆเอาเป็นว่าคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้โฟด้วยนะแล้วก็ถ้าเกิดชอบแล้วก็แบบ MV นี้ฉันเคยแบบกรี๊ดมากแบบเป็นอารมณ์ที่แบบฉันอกหักหรือฉันอยากหวิดวิวผู้ชายอะไรอย่างงี้ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ช่องโฟเลยนะคะกด subscribe ด้วยนะคะกดติดตามโฟไว้เพราะว่าจริงๆโฟพยายามทำคอนเทนต์หลากหลายออกมานะคะเพื่อให้ทุกคนน่ะถูกใจทุกเพศทุกวัยอะไรประมาณนี้บ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า